Hello everyone สวัสดีเด็กๆ ชั้นป .6 ทุกๆ คนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ บทที่ 1 กัน บทที่ 1 นะคะคำศัพท์ของเรานะคะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับนี่เลยค่ะคำนามเห็นไหมคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 นี้นะคะ เขาจะให้หนูนะคะ เขียนความหมายของคำค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ หนูต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าชนิดนะคะของคำที่เขาแบ่งไว้นะคะหนูต้องทราบนะว่าคำนี้นะคะคือคำประเภทไหนนะคะแล้วจะรู้ได้ยังไงแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนักเรียนดูนี่ค่ะคำนามนะคะ noun n o u n ออกเสียงตาม noun เปิดหนังสือหน้า 11 นะคะ noun นะคะ หมายถึงคำนามก็ได้แก่พวกยานพาหนะเนาะเป็นชื่อนะคะทำไมต้องมีคำนามคะไหนใครบอกครูได้บ้าง นักเรียน สาเหตุที่เราต้องมีคำนามก็เพราะว่าเราเนี่ยจะตั้งชื่อเนาะให้กับชื่อของอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะ เราจะต้องมีชื่อเพื่อให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็จะเรียกถูกนะคะอ่ะต่อไป verb นี่รู้แล้วเนาะคำกริยาคำกริยาในนี้ก็จะมีอะไรคะ drive การขับขี่ใช่ไหมคะ go ไป drive ขี่ row เป็นอะไรคะtake นำไป หาความหมายนะคะ หาความหมายเองเนาะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ adverb of frequency ค่ะ adverb of frequency คืออะไร adverb of frequency กริยาวิเศษบอกความถี่ใช่ไหมใช่ไหมคะ สม่ำเสมอ always จะต้องมี s นะคะ อยู่ด้วยทุกครั้ง ต่อมาก็ never never คืออะไร never ไม่เคย often seldom sometimes sometimes ก็ต้องมี s อยู่เสมอนะ always ก็ต้องมี s อยู่เสมอ usually usually ไอ้คำพวกนี้เราเรียกกริยาวิเศษนะคะ มันไปขยายคำกริยาอีกทีว่ามันบ่อยแค่ไหนนะคะให้ spoil 3 วิหนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะโอเคนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆนะคะ ก็เปิดไปนะคะ หน้าถัดไปก็จะให้เขียน word list word list คืออะไรคะแค่เขียนคำรายการคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ แล้วหนูก็เปิดไปดูนะคะ self check self check คือการประเมินตนเองท้ายบทเรียนนะ I can ฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง มีอยู่ 6 ข้อนะคะ หนูก็ติ๊กนี่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อที่ 1 ระบุและเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับพาหนะขนส่งโดยสารได้ หนูต้องรู้ตัวเองนะคะ หนูได้ไม่ได้นะ ไม่ต้องโกหกตัวเองนะคะ อันนี้ถ้าได้ก็เช็คถูกตรงช่องนี้ ช่องแรกที่เป็นรูปยิ้มนะคะ ถ้าไม่ได้ก็เช็คถูกที่ช่องที่เป็นรูปหน้าบึ้งเนาะ มี 6 ช่องนะคะอ่ะยังไม่จบยังไม่จบ และอันนี้ค่ะ กิจกรรมที่หนู like และก็ don't like เห็นไหมดูหน้า ดูหน้าค่ะ ดูหน้าตาเขา ชอบอยู่ด้านบนไม่ชอบอะไร กิจกรรมอะไรที่เราไม่ชอบเลยข้างล่าง เขียนมานะคะ แล้วข้างบนก็คือกิจกรรมที่เราชอบ ต้องมีนะ ต้องมีนะคะ ชอบกับไม่ชอบ วันนี้ก็จะสามหน้านะคะ ไม่ยากเนาะโอเคนะคะ แล้วเจอกันวัน Monday นะคะสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ